สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรามาที่สวนของอาจารย์สะอ้านพิพิธวงศารัตน์นะคะ คือแต่เก่าก็เป็นอาจารย์สอนวิทยาลัยเกษตร ทีนี้เกษียณละเกษียณปีหกสาม นะตอนนี้เรามาดูสวนที่สวนยางพาราแกนี่ฮะเขาก็กรีดนะคะอันนี้กี่กี่มีดคะ
สี่มีดครับ
สี่มีดแล้วตกลงแล้วปิด เอ่อเจ้าออกไปในกี่มีดคะ
ประมาณเจ็ดมีดหรือแปดมีด
อ๋อเจ็ดมีดตอนนี้สี่มีดโอ้เกือบเกือบเต็มถ้วยเนาะได้ครึ่งถ้วยได้ไหม
ครับได้
เออได้ครึ่งถ้วยเนาะ กรดอันนี้หยดไปเท่าไหร่นะฮะเป็นกรดฟอร์มิก
ครับสามหยดสี่หยดเนี่ย
อ๋อสามถึงสี่หยดแล้วก็คน
ครับ
คนทุกมีดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้ว
คนตรงนี้ เสร็จแล้วครับ
ทีนี้ทีนี้ไอ้ตัวนี้นี่มันยังไงมันไหลไปอีกไหมคะเนี่ยมันจะ
บ่บ่ไรครับ
อ๋อหยุดแล้วใช่ไหมฮะ
หยุดหยุดไรแล้วครับ
ทีนี้ ถ้าจะกรีดให้ดูได้ไหมคะตอนนี้ถ้าจะกรีดสักสักแผลหนึ่ง
ครับได้ครับ
ได้ไหมฮะอ๋อได้โอเคค่ะอ่าเดี๋ยวเราดูเราดูเอ่อ คุณยนต์นะคะคุณยนต์ก็เป็น เป็นเป็นเอ่อ อะไรคนกรีดยางแต่แกมีสวนแกนะหลายสิบไร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ว่าแกกรีดกรีดยังไงนะคะไม่เคยไม่เคยเห็นเนาะ มาดู ใครที่ไม่เคยเห็น คนกรีดยางมาดูเลยนะคะ เหมือนฝัน channel นะคะ เสนอ การกรีดยางนะคะวันนี้กรีดยางแล้วก็วิธีหยด กรดฟอร์มิกลงไปแต่ละมีดเนี่ยเขาก็จะจะต้องหยด กรีดเสร็จหยดตอนไหนฮะเวลากรีด
ประมาณรออยู่ประมาณมันเศร้าหยดลงเศร้าหยดลงไปแล้วก็หยอดเลยครับ
อ๋อหลังจากกรีดแล้ว
หลังจากกินแล้วประมาณ
ประมาณกี่นาทีฮะ
จักสองชั่วโมงเลยครับ
กว่ามันจะ อ๋อสองชั่วโมงแล้วก็มาหยดน้ำกรด
ครับถ้าเป็นหน้าหนาวก็ขีประมาณวันขีดเสร็จยามมื้อเช้าไปประมาณวัน
อ๋อ อ่า
ตอนเที่ยงหรือบ่ายนะครับ
อืมใช่ไหมอันนี้อันนี้เป็นคุณยนต์ก็ทำหน้าที่ ดูแลสวนให้อาจารย์สะอ้านนะคะโอเคค่ะคุณยนต์จัดการเลยค่ะ วิธีการกรีดเขาเริ่มยังไงคะ อ่าเดี๋ยวดูนะฮะเราดูใกล้ๆนะฮะโอเคเห็นไหมฮะถ้าคนไม่ไม่มีความชำนาญก็ไม่เป็นหรอกเนาะอย่างนี้ก็ทำไม่เป็นหรอกนี่ กรีดแค่นี้อ่าฮะ โอเคอันนี้ยางเขาโอ้นี่ไหมเขาเริ่มไหลเลยเห็นไหมคะพอกรีดปุ๊บ ออกประมาณหนาประมาณเท่าไหร่คะคุณยนต์คะนี่
ประมาณกับว่าหลายแล้วครับประมาณ
นี่นะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมบางๆเนาะนี่เขากรีดออกบางๆไม่ถึงครึ่งเซนเนาะ
แค่นี้เดียว ครับพอถึงถึง
เออไม่ถึงครึ่งเซน อันนี้กรีดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ต้นต้นกี่
เห็นไหมเขาหยุด
หกปีหรือเจ็ดปี
โอ้ยางช่วงช่วงไหนยางดีที่สุดคะ
ช่วงที่เบิดฝนครับ
อ๋อจะหมดฝนตอนนี้หน้าฝนใช่ไหมหน้าฝนนี่กรีดทุกวันไหมคะเนี่ย
ไปกรีดสองวันเว้นวันหนึ่งครับ
อ๋อหน้าฝนใช่ไหมคะ
กับถ้าถ้าฝนตกกับเมื่อใดฝนตกกับบริกรีด
โอ้ เราเริ่มกรีดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
เริ่มกรีดตั้งแต่ตีหนึ่งครับ
โอ้ตีหนึ่ง
ครับ
อันนี้กี่ร้อยต้นคะเออกี่พันมากกว่า
ประมาณบางพันห้าหรือพันหกนี่ครับ
โอ้พันห้าร้อยต้นใช่ไหมฮะ
ครับคือประมาณนั้น
แล้วแล้วคุณยนต์กรีดกี่ต้นคะต่อวันนี้ กรีดทุกต้นไหมคะ
กรีดทุกต้นครับ
ทุกต้นพันห้าร้อยต้นนะ
แล้วก็อยู่สวนเจ้าของอีก
โอ้ทุกคนเออคุณยนต์มีสวนอีกกี่ไร่คะน่ะโอ้ย
สวนเจ้าของอยู่ครับ สิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่
ครับ
สิบสองไร่แล้วต้องมากรีดให้อาจารย์สะอ้านอีก โอ้อันนี้เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่คะคุณยนต์คะ
เดือนหนึ่งก็
ถ้าถ้ารวมแล้วยังไม่หักยังไม่หักนะคะ
ยังบ่หักถ้าถ้าเป็นเจ้าของอาจารย์นี่
อืมยัง อ่าใช่
สิตกประมาณไปว่าอยู่สองหมื่นกว่าๆเลยครับ
สองหมื่นเงินโอเคสองหมื่นบาทนะคะเดี๋ยวนี้ยางกิโลเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนี้ขายมือวันที่ วันที่อะไร
เดือนหนึ่งขายกี่ครั้งคุณยนต์ไม่
สองครั้งครับ
อ๋อเดือนหนึ่งสองครั้ง
ขายมือที่หาวันก่อนครับ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ยี่สิบเจ็ดบาท
อ๋อยี่สิบเจ็ดบาทขึ้นแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับมันลงมากครับตอนตอน
ขึ้นแล้ว อ๋อลงเลยฮะ
ตอนอาทิตย์ก่อนนั้นเดือนก่อนขายยี่สิบเก้าบาท
โอ้อ๋อตอนนี้
เดี๋ยวมันลงมายี่สิบเจ็ดบาท
อ๋อรีบเจ็ดอ่ะต่ำสุดเท่าไหร่คะที่เจอปัญหาภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
สิบสี่บาทสิบห้าบาทครับ
อ๋อสิบสี่บาทใช่ไหมฮะ
ตอนไม่จีดอยู่นี่ปีแรกสิบสี่บาทครับ
เออคุณโยนได้กี่เปอร์เซ็นต์คะโทษค่ะ
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมคะโอ้น่าสนใจใช่ไหมถ้าทำอย่างนี้คือน่าสนใจนะได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งต่อครึ่งครับ
เต็มถ้วยคุณโยนก็จะไปคว่ำไว้ที่เก็บที่โรงเก็บใช่ไหมคะตัวนี้อ๋อ
บ่ได้ไปโรงเก็บครับ
ทำยังไงฮะ
เวลา ถ้าเตรียมถามันเต็มถามันเต็มถ้วย
อืมอืมโอเคถ้าเต็มถ้วย
ไอ้ทางร้านเขาบ่ทันประมูล
อืม
อันคุมยางพาราคุมยางพาราเฮานี่บ่ทันประมูล
อะค่ะ
มันเต็มถ้วยเฮาก็สิแกะออก
แกะออก
แกะออกวางไว้นี่กรีดลงไปกรีดลงไปหยอดกดหยอดกดแล้วก็เอาขึ้นไปค้างไว้นำกันอีกครับ มันก็ พวกยาง พวกนี้ก็สิซึมเข้าไปในก้อนยางครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
น้ำกรดใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
มันก็เฮ็ดให้ยางเราหนักแล้วเราแน่นดี
อืมอ๋อแล้วมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมคะอ๋อจะคว่ำแล้วก็กรีดทับ
ครับ
อืม ทำเหมือนอันนั้นเลยขนมทาโกยากิเลยนี่
ไอ้แกะเอาแกะออกมาแล้วก็ฉีดน้ำมีน้ำยางแล้วก็
<laughs> อ่า
หยอดกดหยอดกดแล้วเอาลงไป
อ๋อ
ก่อนที่มันสิเป็นแข็งเนี่ยก่อนที่มันสิแข็งตัวครับ
อ๋อก่อนเนี่ยมันมันจะแข็งตัว
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราถามยังคะว่ามันหยดใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ
ถ้าเป็นหน้าหนาวมันสิหยดอยู่ประมาณสี่ห้าชั่วโมงครับ
อ๋อสี่ห้าชั่วโมงถ้าหน้าร้อน
ถ้าหน้าร้อนก็บ่โดนครับ
โอ้อันนี้ถือว่าอยู่ในหน้าหน้าฝนแล้วคะ
แค่ชั่วโมงสองชั่วโมง หน้าฝนนี่ก็อยู่ประมาณเดียวกันครับ
เออห้าชั่วโมงก็จะหยุดหยด
ครับ
วันหนึ่งกรีดตั้งแต่ตีหนึ่ง
ครับคิดถึงแค่ทีนี้
กี่ชั่วโมงเสร็จคะพันห้าร้อยต้นนี่กี่คนคะ
ขีดอยู่สามคนครับ
อ๋อสามคน
ประมาณสามชั่วโมงครับ
อ๋อสามชั่วโมงก็เสร็จก็คนละประมาณห้าร้อยต้นใช่ไหมคะโอ้เก่งนะสามชั่วโมง คนละห้าร้อยต้นโอเคเลย นะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณยนต์ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมเหมือนฝัน channel นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนอื่นของอาจารย์สะอ้านอีก นะคะเราจากกันด้วยถ้วยยางเนาะ